สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถที่จะส่งมาทำการเปลี่ยนจอ ซ่อมจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนคีย์บอร์ดได้นะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Air M1 นะครับ มาดูกัน สวัสดีครับ BBMac นะครับ ผมอานนท์กับเจ้า MacBook Air M1 เดี๋ยวเราไปทำการแกะตัวเช็คนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง หรือหาร้านซ่อมไม่ได้ สามารถส่งมาให้เราได้นะครับ ตัวนี้แพ็คมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ อ่า บับเบิ้ลหนามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะครับว่าว่าเครื่องมีรอยอะไรหรือเปล่านะฮะมีแค่รอยใช้งานนะครับ เครื่องสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจอเขาเป็นอะไร ไม่ขึ้นนะครับ เห็นแจ้งมาว่าจอเสีย เดี๋ยวเราไปแกะนะครับ แล้วก็ไป test กับตัวเครื่อง test กันว่าจอมีปัญหาหรือตัวเครื่องมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการแกะในส่วนของตัวจอ เพื่อทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับนี่แล้วก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม วัน ก็จะมีประมาณนี้ ฮาร์ดดิสก์ไม่มีพัดลมนะครับ ไม่มีพัดลม ใช้ระบบความร้อนโดยใช้เคสระบาย ผมว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยทน ไม่ค่อยยาวนานนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะสะสม อ่ะ เดี๋ยวเราเอาจอนะครับ มาทำการ test กัน มาเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน แอล ซี ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ของเก่าของเก่านะครับ ตัวนี้ แอล ซี ดี เสียน่าจะเกิดมาจากตัวชุดคอจอด้านในเนี่ยที่มีปัญหามันก็เลยทำให้ตัว แอล ซี ดี นะครับ ไม่แสดงภาพนะครับ แสงไม่มีมาตัวนี้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอวางไว้ก่อนนี่ ตัวนี้จะเป็นฝาเดิม ฝาเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ เก็บรายละเอียดแล้วก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยนะครับมา เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกัน ปิดฝานะครับพร้อมจะส่งกลับ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ MacBook Air M วัน นี่โมเดล เอ สองสองสามแปด ไม่ใช่ สองสองสามเจ็ด นะครับถ้า สองสองสามแปด จะเป็น MacBook Pro อันนี้เป็น MacBook Air N N N ไม่ติด อ๋อมันต้องเสียบหนึ่งครั้งนะครับ ปุ๊บ นี่รูป Apple มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะไม่มี แสงใดๆเลยหน้าจอไม่ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ password หน่อย นี่ สีสันสวยงามนะครับ เร่งแสงลดแสงได้ปกติ เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับสำหรับ MacBook Air M วัน ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตัวนี้จะเป็นของเก่า โอเคก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการแนะนำคลิปวิดีโอนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการจะเปลี่ยน แอล ซี ดี นะครับจะซ่อม MacBook หรือ อาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่คีย์บอร์ด BBmac Service มีให้บริการ ฝาก ไลน์แอดไว้ด้วยเว็บไซต์ตามนี้นะครับลูกค้าเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับผมอานนท์กับเจ้า MacBook Air สีทองสีสันสวยงามตัวนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ